อ่าต้องเวทีไหนต้องเวทีไหน
ใช่ป่ะ ตอนนี้ผมไม่เชื่อสักเวทีเลย <laughs> ไม่มีเลย
<laughs> เอ้าแล้วไหนเฮียบอกราชดำเนินตัดสินดี
สามอาทิตย์ที่ผ่านมาห่วยแตกที่ผายเลย
อ้าว
แสงออกชัดเจนด้วยด้วย แสงออกชัดเจนเลยนะ
เออ เออ
แสงออกชัดเจนเลย แบบว่ามวยตั้งตั้งสิบหนึ่งไอ้นั่นมาลองหก เออลองหกเสมอเลย
เออนี่การเล่นบนล็อกนี่ผิดละ
ผิดเลยผิดเลยผมพูดเลยว่าผิด
เออ
กระแสมันมันมันผิดเห็นไงอย่างที่บอกไงว่าตอนเนี้ย
เออ
การพนันนำหน้า
เออ
การพนันนำหน้าสังคมมวยตกต่ำเพราะพักยก
อืม
สังคมตกต่ำเพราะพักยกเพราะตัวเงินมันสูงพอตัวเงินมันสูงปุ๊บเงินซื้อได้ทุกอย่าง
แสดงว่าตอนนี้ถ้าเฮียอยากจะบอกกับแฟนคลับเฮียเนี่ยคือเล่นมวยต้องระวังยังไงบ้าง
ก็คือไม่เล่นดีที่สุดโกงกันล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
เออ
โกงกันล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน
เออ
อันดับหนึ่งรู้อยู่แล้วคือที่ไหน ใช่ไหมตอนนี้ที่โกงอันดับหนึ่งรู้อยู่แล้วทุกคนรู้หมด
เออ เออ
แล้วเวทีตอนนี้ถามว่า เหนื่อยอะ ไว้ใจยากจริงๆ ต้องยอมรับเพราะว่า ผลประโยชน์การพนันมันสูง ครับเราพยายาม
ทำให้ทุกอย่างมันดูว่า
ใช่ตอนนี้ผมอะค่าย
ทำแม่งทำแม่งหมดเลย
ใช่ไม่ได้ทำแม่นกับมันเห็นชัดอะ
อ่า
ถ้าคุณไม่อยู่บนล็อกคุณจะไม่รู้คุณอยู่บนล็อกผมอะนักสู้ผมถึงรู้ว่าให้อะไร อะไรซ้ายอะไรขวาผมรู้
อืม
ใช่ไหมแล้วผมรู้ว่าใครเป็นใครหมด เราถึงอยู่ได้ไงแต่ถามว่าที่เรามาพูดอยากให้ทุกคนเอาตัวรอดได้ ไม่จำเป็นอย่าเล่นมวยนะครับ เดี๋ยวมีบ้านขายบ้าน
เฮียนี่ถ้าถามไป
มีรถขายรถ มีเมียก็ต้องเลิกนะครับ
<laughs> ถ้าถามเป็นข้อมูลนี่เฮียขึ้นล็อกมากี่ปีแล้ว
ก็ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบกว่าปีเลยเหรอ
ครับผมผมขึ้นล็อกมายี่สิบกว่าปี
อ่า
นะครับที่ผมออกมาพูดนี่ไม่ใช่ว่าผมเสียนะ ผมเล่นมวยเลี้ยงนักมวยนะ
อ่า
ผมเล่นมวยเลี้ยงเด็กข้างค่ายเลี้ยงเทรนเนอร์เลี้ยงอะไรทั้งหมด
อ่า แต่ว่าเฮียอยู่บนล็อกคือเฮียหูไวตาไว
คืออย่างที่บอกก็ว่า
ดูกระแสปุ๊บก็เฮ้ย
อะไรถูกเราก็ว่าถูกอะไรผิดเราก็ว่าผิด
อ่า
สังคมมันต้องเดินต่อได้เพราะอะไร มันต้องมีคนเอาความจริงมาพูดสังคมถึงเดินต่อได้ไม่ใช่กูโกงมึงโกงกูโกงมึงโกงสังคมก็จะตกต่ำลงตกต่ำลง ใช่ป่ะครับ
ได้ครับเฮีย สวัสดีครับสุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับแหมเล่นมวยยุคนี้อย่าไปแช่อย่าไปโชว์ครับออกตัวหน่อยนะครับพักยกเอกชุมพรระบบอัตโนมัติครับ add ไลน์ไปเลยนะครับเข้าที่ไลน์แอด add ไปเลยครับ at เอ อี เค แปด หก นะครับ at เอ อี เค แปด หก ใส่ at ข้างหน้าตัว A ตัว E ตัว K แปด หก นะครับฝากถอนโอนไวครับเรื่องของการเงินไม่ต้องกลัวนะครับมั่นคงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายห่วงผมการันตีเองครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับทุกการบริการผมดูแลล้านเปอร์เซ็นต์ครับย้ำนะครับ at เอ อี เค แปด หก นะครับพักยกเอกชุมพรเป็นระบบอัตโนมัติครับ add ไปเลยนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ